You are to release in the dead of night.
When I look around me, everything I had went up in flames.
บอกแล้วนะให้หลบไป32มาแล้ว32มาแล้วเรือกิจกังวาน กิจกังวานอ้าว เอาโดนแอดอีก โอ้ย แต่ผมมีทางฝั่งเท่าไหร่ขนาดนี้จะได้สักลำสองลำเนี่ยเอ้ยลำเดียวก็พอแล้วมั้ง อ๋อเนี่ยใช่ลำที่ลำเมื่อเช้าวิ่งออกเมื่อกี้ นอกนั้นใช้ประดิษฐ์กลับไปแล้ว ข้างนอกก็ฝั่งข้างในก็ในโรง ฝั่งนอกก็ใช้ประดิษฐ์อาทิตย์ อ้าว อยู่ไหม อยู่ไหมด้านนอก รอดไหม อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่